สบายดีสบายดียามเช้าพี่น้องจ๋าสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อยู่กลางไร่กลางนาโพดโพว่าแดดแดดแต่เช้าอันนี้ขนาดหกโมงเนี่ยนี่ซ้ำกับสิบโมงสิบเอ็ดโมงแดดฮ้อนแต่เช้าบ่มีฮอดเมฆบ่มีกับมื้อนี้ตื่นแต่เช้าตื่นแต่ตีห้าไปเข้าป่าหาเห็ดมากับบ่ทันเจแหล่ไปป่าไปน้ำหลังไปพอบ่พ่อเห็ดบ่ได้เห็ดได้เห็ดสองดอกก็เลยมาอ๋อ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังสองดอกอะ
ได้เห็ดผึ้งดอกหนึ่งกับเห็ดนาแลดอกหนึ่ง
ดำนาแต่เช้าพี่น้อง
พี่น้องจ๋าสิพามาเบิ่งอันสามแม่ลูกนี่อืมว่าดำฮอดใสแล้ว
เขาก็ลงครึ่ง
เพิ่งเลยแหละ
เครื่องละติ
เออ
อันที่เครื่องน่ะบ่แม่นเครื่องทงนี่เครื่องให้
เออเออหัวอะไรจักเครื่องบ่เครื่องเจ้าคุณกับสามพวกย่อกับสามยังอยู่บ่มีนับ
ว่าไปนะมันจะกำลังใจจะฟ้องมันคือสิแล้วไว้ดอก
อืม
อืม
ตัวเจ้าของติตัวว่าเครื่องดำบ่ได้ก็เครื่อง
เออมันจะเครื่องเลยเลย
เจ้าเบิ่งแน่แดดนั่น
แน่นอน
พี่น้องแดดแดดมื้อตะเวนนะบ่ได้มีฮอนเมฆจักก้อนพุ่นซ้ำกับตอนเที่ยงอรดนี่น่ะฮ้อน
ดำ
ตะเวนขึ้นตั้งแต่ตีห้าหกโมงแดดยังอีหยัง
ฉันในหอดเจ็ดโมงไปอย่างนี้
คันแดดแบบนี้นะ
สาย
เขาบ่ขึ้นแล้ว
น้ำก็สิแห้งวาบวาบ
อืม
ผู้ใดดำซ่าแน่ก็บ่ทัน
ใครแน่จะลุงเลินดำไว้แน่พี่น้อง
อายาขนาดอันดำทั้งเช้าทั้งแรงเลยนี่
อืมปีนี้ได้สมาชิกมาเพิ่มอีกคนหนึ่งพี่น้องตะกี้ว่าสิดำสองคน
ได้สมาชิกก็ถามดูบ่แม่นเพิ่นสิหนีแล้วบ่หึ
บนนี้ง่ายดอกพี่น้องปีนี้
อายุบ้านบ่ทันได้ดำบ่
ยัง
มันบ่มีน้ำหรือบ่กล้าบ่ทันใหญ่
บ่มีนะ
น้ำมันก็มี
อืม
จ้ากับบ่ทันใหญ่แน่
อยู่บ้านอันแม่ยายเพิ่น
พอดีไม่ใหญ่เพิ่นไล่ขามาบ่ให้อยู่น้ำช่วงดำนานี่อยู่
มาดำ
ซื่อๆ
ปีนี้ก็ลูกสาวเพิ่นมาซอยอยู่พุ่นบ่ทันได้ดำ
เรียก
แต่ว่าลูกชายเพิ่นนั่นฝากเงินมาให้หมื่นหนึ่งมาจ้างคนงานโลกกาดำนาซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันในใส่คนงานนี่ยายมา
บ่มี
หืมคนงานก็หายากพี่น้อง
อันสัญญาณก็บ่ได้
คนงานก็บ่ได้แต่ข่อยมื้ออื่นเขาได้คนงานนะข่อย
จองอันนี้บ่
เออ พอยายรุ่นแล้วอันแล้วสิดำเองข่อยก็สิเอาไปท่งของข่อย
แล้ว พอดีแล้วแล้วแล้วก็สิมีคนงานมาซอยบาดนี้ พี่น้องไผก็แล้ว พี่น้องไผก็แล้วบาดนี้ ยังเหลือแต่ลุงเลินผู้เดียว เขาก็ต้องมาซอยละ
เอาพอใกล้สิแล้วข่อยก็สิดำเองข่อยสิบ่จ้าง
เออ
เว้นแต่ยายรุ่นเออ
เลย
พอเราใกล้สิแล้วเราก็ดำเองคันจ้างเพิ่นแล้วก่อนหมู่
เราไปอยากแล้วก้อนหมู่บ่
บ่
เอานั่นสิคันคันแล้วก้อนหมู่ก็บ่ได้อยู่บ่จ๊ะมันต้องเลยน้ำช่อยเขาเนาะ
เจ้าใกล้สิแล้วก่อนจังสิจ้างอีกรอบ
อ้าวว่าแล้วนั่นบ่
แต่ว่าดีแต่หน้าเพิ่นก็น้ำยังหลายอยู่เนาะอันหันบ่มีน้ำบ่หันนะ
สามให้
สามไร่แห้ง
ให้กงยออันแถวกงยอนี่ก็สามอยู่พุ่นก็สามแคมน้องอ่ะ
แล้วที่ดูดใช่ก็ได้อยู่แต่ว่ากล้าสิเบิดเพราะกล้าแล้วก็เลยยาก
โดบงทางกาก่อน
กล้าให้เดียวตกก้อนแล้วก็ตกน้ำหลังแล้วมันยังอ่อนแห้ง
มันก็ยาวแล้วแต่
เอาเฮ็ดทอดอันกกขามกกกระถินนี่บ่
อันเด้น่ะเลยจะขุมช่องให้บ่
เออ
ช่องให้หรือสามให้ประเทศอตัวนี้เขาของเจ้าดีกว่า
เพิ่นเฮ็ดนาสองแถวเนาะ
เฮ็ดนาช่องแถว
อืมมีมื้อนี้สิแดดกว่าเมื่อวานเมื่อวานนี่ก็แดดเด้
แดดครับ
แต่ว่ามื้อนี้น่ะโพดโพแดดตั้งแต่หกโมงร้อนแล้ว ตอนเที่ยงส่ำใดบัดนี้
จังว่า
ดำนาบ่เห็นตะเว็นสองมื้อกลับมาแดดอีกแล้วเมื่อวานนี่ก็แดด
ลง
แท้จริงบ่มีอันตั้งใจมาหาเห็ดเด้อมื้อนี้มาหาแต่เช้าแต่บ่ได้เห็ดก็เลยอันนี้เนาะ
ฝนตก
แล้วก็บ่ค่อยว่างพากันแตกไปหาเห็ดเบิดเบิดมื้อนี้สาวร้อยบ่าวอ้อยก็ไปหาเห็ด
มาให้เฮ็ดก่อน
เขาเจ้าสาวหาเห็ดออกก็เลยไป ไปก็บ่ได้ดอก
หาได้กินแกงมันละหวานนี่ ลูกสาวมาจากบ้าน
เลยเมื่อบ้านแลนง่ายไปหาเฮ็ดก้อแล้วก็ได้มาว่างถ้วยให้แล้วกำลังมันก็ยังน้อยอยู่ซ้ำมักติ้งแหละเฮ็ดก้อคนนะคะ
อืมสงสัยข้อยก็สิได้ไปหาอยู่ตลาด
เออ
จักว่าง่ายกว่าบ่จัก อันนี้ไปย่างจนขาลากได้สองดอก ก็เลยมาซะ
เฮ็ดไข่บ่ได้บ่
อืม
เมื่อยกว่าดำนาเลยพี่น้องหาเห็ดน่ะบ่
ก็เลย
มันย่าง
ธรรมดา
ย่างเห็นเนาะ มันก็เมื่อย
ย่างไก่ก็หิวข้าวไก่มากก็บ่ฮอดพุ่นพี่น้อง
แต่ว่าลุงเลินเพิ่นก็ เอ่อครึ่งนั่นละเนาะ เพิ่นเฮ็ดสองแถวนี่ แถวเพิ่นดำจนฮอดหัวเนาะแถวนี้แต่ว่าฝั่งนี้น่ะเป็นของยายรุ่นแถวนี้ คู่แฝดเขาไว้พุ่นเขาก็เครื่องท่งเหือน
เอาไว้เด้อครูแผดนะ
พอเขาลกก้าเขาลงกันพร้อมกันเนาะแม่เพิ่นน่ะมื้อนี้อะไปหาเห็ด
แม่น่ะไปหาเฮ็ดบ่
อืม
มาแล้ว
ยัง
จะพ่ออยู่ซะ
พ่อ แต่เขาก็บ่ได้ดอกได้ดำดอก
นี่ละเอ๊ะกบเอ็ด
พี่น้อง ขนาดแสงแดดในเงาน้ำยังจ้าขนาดนี้มื้อนี้บ่มีเมฆเลยเด้ คันคันช่วงสายๆส่ำใด อันนี้ขนาดหกโมงยังส่ำนี่ เต็มที่แต่ผู้คนหน่อยเนาะ มันซ่ากูสิแล้วให้ คันคนหลายแล้วก็ใครแน่ แต่ว่าหน้าบ่มีกับ บางมื้อก็พร้อมกันแน่บ่พร้อมกันแน่ ตื่นมาก็ไปไผไปมัน ยากพี่น้อง ยายลัวก็ยังเกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่อยู่ยังบ่ทันลงทุ่งนา เป็นจังไดยายลีมื้อนี้เหรอ เป็นตาลอดอยู่บ่
รอดเพื่อจะมากับกระสุนและ
เอา โอ้ยโพดโพดแดด แต่ว่าเพิ่นก็ให้ได้ให้หนึ่งนะพี่น้องสองผู้เมียเพิ่นนี่
สบายดีพี่น้องแดดแท้ๆนี่
ได้ให้หนึ่งก็แม่นลงตีสี่บ่นี่
ตีสี่ปลาย
เพิ่นลงแต่ตีสี่เพิ่นว่า
เดือนแจ้งเนาะ มากันหนึ่งคราวหนึ่งหน้า ก็ได้ลงมาโลดดอก
โพดโพดแดดแดดตั้งแต่
แล้วก็บังเงาตัวนี้
แดดตั้งแต่ตีห้า
บังบังเงาบ่เห็นหุ่ง
ตะเว้นขึ้นตั้งแต่ตีห้า หกโมงยังซ้ำนี่ เดี๋ยวเก้าโมงสิบโมงซ้ำใด แต่ว่าเพิ่นแล้วให้เพิ่นก็สิขึ้นกินข้าวเนาะ
ว่าน้ำห้อนเลย
กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิลงมาสู่ต่อ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งคู่แฝด แต่ว่าหน้าคู่แฝดก็มีแต่ไฮใหญ่นี่พี่น้องแถวนี้ลงมานี่ พูน แต่ว่าเพิ่นก็ครึ่งอะล่ะเนาะ ดำนาหามือ มื้อนี้เป็นมื้อที่ห้า แต่ว่าเพิ่นน่ะพร้อมกัน สี่แม่ลูก เจแหล่เพิ่นก็อาศัยแต่โลกกามัดกาเนาะ มัดกาเพิ่น ปาดลงมาแถวล่าง เอ่อ แถวลุ่มนี่เพิ่นคือมีแต่ไฮ่ใหญ่ๆแท้ซิมอน เหรอ เป็นตลอดอยู่บ่
สบายดี
ยังสบายอยู่ติ หึ ดำนาไปให้บักใหญ่แดดกระแดด
สบายดี
ลงจากโมงมื้อเนี่ย
พอลงก่อนตั้งแต่สามโมง
ลงตั้งแต่สามโมง โพดโพ พี่น้อง สิชวน อ่า คู่แฝดไปหาเห็ดก็เขาบ่ว่าง ช่วงนี้เขาก็เหมาดำนา แต่ไปก็บ่ได้ดอก เจแลไปหาเห็ดก็จักสิได้พอแกงหรือบ่พอแกง มาก่อนเพิ่นอีก ดำไว้ไว้พรใจ แล้วให้นี่ขึ้นกินข้าวบ่นี่ คันบ่แล้วให้ก็บ่ได้ขึ้นกินข้าวเด้ กินข้าวเช้าแล้วก็ลงมาดำต่อเนาะ แต่ว่าเพิ่นนั่นสี่คนกับพอดีสี่หน้า หน้าไผหน้ามัน ดำลัดเนี่ย กว่าสิแล้วก็บ่แม่นง่ายเด้ ต้องเฮ็ดเป็นจริงเป็นจัง ยายลีลงแต่ตีสี่ ทางนี้ลง ลงแต่ตีสาม โพดโพ ดำไว้ไว้ในพอดทราย ดำในต้นสองต้นแล้วก็เงย สู่ซิมอนบ่ได้ ซิมอนดำไวกว่า แต่ว่าหน้าเพิ่นแถวนี้นี่ นี่ เพิ่นก็เฮ็ดสองแถวแต่มีแต่ไร่ใหญ่ๆเนาะ นี่ขึ้นปู๊ดขึ้นไปฮอดพุ่นแหละ คันมื้อใดได้กาหลายก็ดำทั้งเช้าทั้งแลง มื้อใดกาบ่พอก็ยามมื้อแลงก็ลกกา ดำลัดเป็นตอนเป็นตอนแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้อง ดำแล้วให้ก็ขึ้นกินข้าว เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่ หมวกก็บ่ใส่ มีคนถามว่า คู่แฝดบ่ไปโรงเรียนติ เขาปิดเทอมพี่น้องปิดตั้งแต่เดือนที่แล้ว อยู่ลาวนะเขาเจ้าสิปิดเทอมช่วงยามนาเนาะ ยามเฮ็ดนาสามเดือน ถ้าแดดแบบนี้ก็บ่ไหวเด้ ขนาดว่าหกโมงยังแดดส่ำนี้ แต่ละคนก็ดำนาไผนามันพี่น้องบ่ได้ซอยกันดอก เหมาไผเหมามัน ย้านบ่ทันน้ำ แต่ช่วงดำนี่สิบ่ค่อยรวมโตกันเนาะ นอกจากกระช่วงเกี่ยว ช่วงเกี่ยวนี่ก็สิเกี่ยวร่วมกัน นาผู้ใดเข้าสุกก็เกี่ยวก่อน แป๊บเดียวแล้ว แต่ดำนาบ่ได้จ้าง คันสิได้จ้างก็ช่วงดำนี่ล่ะ เพราะย้านบ่ทันน้ำทันฝน คือมาแดดช่วงนี้แห้งเนาะ คันฝนบ่ตก แห้งแห้งเร็วน้ำกว่าสิสุดไร่ มีแต่ไร่ใหญ่ๆแถวนี้ นาสองแถวแต่มีแต่แถวใหญ่ อันฝั่งนี้นะนาเขาเจ้าดำก้อนนะเขียวแล้ว เขาเจ้าดำแล้วแล้ว ดำก้อนบ้าน พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้บ่มีกันสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าบ่ค่อยว่างพี่น้อง พ้อกันอีกทีก็สิเป็นช่วงบ่าย ไปแล้วพี่น้อง ไปหาเห็ดก็บ่ได้เห็ด เอาฟ้าวดำจะขึ้นกินข้าว กินข้าวแล้วไม่ยาวต่อ เจแหล่จักนางมาหรือยังบ่ แดดแดด เห็นบ่พี่น้อง